ครับ
ครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Skygun World
ว้า ว
มีสกายครับ
แล้วนกกันนกกันครับ
วันนี้อะบรรยากาศอาจจะไม่คุ้นหน่อยนะครับเพราะต่างจังหวัด วันนี้เราก็จะมากินส้มตำถาดนะครับ
มาอยู่ต่างจังหวัด ใช้ปลา
มีใส่ปลาร้า
ตำซั่วตำซั่วซื่อๆเอาโมเมนตำซั่วตำอะไร
ใส่ ตำซั่วตำซั่ว
นี่
นะ
ประกาศ
ผักกาด
ตำไอ้นี่เฉยกินส้มตำกินส้มตำแคบหมู
แคบหมูเอ้ย แคบหมูแล้วก็ไข่ต้ม
แล้วก็ นี่
ไข่ต้ม
ครับ
นี่แล้วก็นี่
ก็ขนมจีน
ขนมจีนมากิน
มาใช้มือเลย
โอ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
แซ่บแค่เนาะ
แซ่บบอแซ่บบอ
แซ่บเนาะ
กินในน้ำนะครับ ตำปลาร้าตำปลาร้าแคบหมู ตำปลาร้าแคบหมูไข่ต้ม
กรอบนี่
ไข่คนละฟองเราต้องเอาอันดีไปก่อนนะครับ
กรอบมาก
อร่อย แซ่บแล้วเนาะ มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆ แซ่บคักๆแซ่บอีหลีเหรอ
จมน้ำ เอ๊ะ ไปอีกเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวอดกิน
ตำปลาร้าแซ่บๆแคบหมู
ไข่แดงเหรอ
ไปเรียกพ่อเลย
กินไป
นี่มาอยู่บ้านสวนนะครับ
เอาใครกินน้ำ
ขนมจีนต้องกินเส้นยาวๆมันจะแซ่บ
อืม
อุ้ย เดี๋ยวตกนะใจเย็นๆนะห้ามดิ้นนะ อร่อยมาก
อร่อยมาก
อือหือ
ผมก็จะมากินผักโชว์กันด้วยนะครับได้ไหมนอน
จนได้
น้ำ ลงน้ำชิ้นหนึ่ง
ลงน้ำไปเลย
อ่ะแบ่งกัน
โดนทิ้งไปเลย มา เอาไป
จะให้เล็กกว่า แซ่บนะที่พี่น้องนะ
แซ่บนะพี่น้องนะ
แซ่บอีหลีเหรอ
ตำปลาร้าตำปลาร้า
แซ่บ
อืม
แคบหมูไข่ ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นแซ่บคัก
ตำบักหุ่งบ่แซ่บบ่
แซ่บสิ ครับ
เส้นยาว อือหือ
ข้าวปุ้นนี่ จัดเต็ม
ติดข้างเบิดโอ้
โอมากาสีประเทศไทย
ไม่ดูคางตัวเองเลยเนาะพี่ไก่
เฮ้ย
ไข่แดงพร้อมกัน
ไข่กินพร้อมกัน
มันจะไหลลงสระไหมฮะ ฮะ
ไปแล้วพ่อไปแล้ว
ไม่มันไหลลงสระไหมนะ ปลาร้า จะปล่อยปลาลงน้ำไหม
ไม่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  แซ่บ อืม อืม แคบหมูเบิดแล้ว
อืม อืม
อืม
แซ่บหลายครับพี่น้อง
แซ่บหลายครับพี่น้อง
แซ่บคักคัก Very good.
อืม
อันดับหนึ่งเลยอร่อย
อืมไข่
อ๋อ
ไม่เป็นไรเราเพื่อนกัน
ไอ้เพื่อน
มันไม่วางไว้เถอะ วางไว้เถอะมันจะได้สวย
เพื่อนเหรอเนี่ย
แมงวันแมงวันแมงวันนำ ระวังแมงวัน
โอ้ยเป็นแซ่บ
ไข่แดงไปแล้ว
ลงสระ
ผักลอยไปนู่นแล้วน่ะ
โอ้ยติด
ไป
สำหรับ
คาง
ติดคางไม่กล้าออกจากคาง
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับถ้าชอบ อย่าลืมกด
ได้
แชร์กด
subscribe
อย่าลืมกดกระ
ดี
กันด้วยนะครับ
ไปละ
ไปแล้ว
เราเจอกันคลิปหน้านะครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
บาย